ขอบพระคุณน้องดีมช่างแต่งหน้าทางอุบลนั่นเด้อ ค่ะ ลูกละหาบาทเนี่ย <laughs> ฝากสูสายใยเลยนะคะ ปีนี้ ปีนี้เป็นบ้าเบิดปี เป็นแล้วเป็นเลยปีหนาวไปขัวเอาเรื่องมาขึ้นดอกเบิ้งส่งนี่
บอกตัวมาได้
<laughs> บังลำมานี่จ้าบังลำ
แกบอกกลัวอยู่ได้หละแก้ว
เข้าถึงแก้วนามา อยู่บ้านป่าน้องคานอน บ่มีไผสิอ่อนซ้อนว่าโตเป็นคนให้ หน้าตาเบิ่งบ่ได้ไผเห็นกะไลคาเขาเอิ้นอีนามาแต่ยังน้อยดอกคอยทน จากยามใดสิหลุดพ้น จากยามใดสิหลุดพ้นจากปวงโนเวนกรรมเออ เนื้อตัวดำเกินคนส่วนหัวเป็นคือมาถ้าทั้งคือผีบา ย่ำไปมาเอ้ยอยากเต้นดอย อยู่ดีๆก็อยากห้องเป็นเสียงมา ให้เพิ่นฟัง น้อละคนเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา เล่งตุเล่งตุเล่งละตุเล่งตุเล่งละตุเล่งตุเล่ง เล่งละตุเล่งตุเล่งละตุเล่งตุเล่งละตุเล่งตุเล่งเล่งตุเล่งตุเล่งละตุเล่งตุเล่งละตุเล่งตุเล่ง พ่ออาจารย์เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เท้านะ พออีปอบนี่มาขึ้นแห้งแต่โคตรเอา
เอาไปยังปัจจุบันมาดีกว่าเนาะ
เออ
พี่น้องจ๋าหนู หนูคือเจ้านามาอยู่กลางป่าดอกขาดอนกระท่อมเป็นเฮือนอนอยู่มาแต่ยังน้อยใครมาเห็นต่อคอยพากันแซวพากันว่าเขาอันนี้นามา มาแล้วตั้งแต่เนิ่น บัดบานบัดเมืองเขาว่าหนูนี่แหละงามกูมูนั่นน่ะ <laughs> พอดีนะแก้วเก็บเบาได้สันเด้ หาพ่อกับแม่พอให้ได้เห็น ว่าไปนั่งอยู่ทางใดดอก เดี๋ยวไปหาพ่อกับแม่จังหวัดกันนะ
บ่เห็นอีหลี
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ครับ
อยู่ซ้าย
เพล
เสร็จแล้ว
เพล
โอ้ย
โอ้ยตาบอดมันแม่งบ่เห็นอีหลีเลย
แม่บ่เห็นตัวพ่อจ๋า
อะไรก่อนบัดนี้
เจ้าเก็บเบาได้
โอ้ยมามาชัดเสียงกันยังม่วนอยู่
เจ้า เจ้าเจ้าจะไปเล่นน้ำมูจับจับจับผู้ใดจับหมาตัวใดเห็ดเบาตกอยู่ข้างเถียงหน้าเฮานี่ล่ะ
ม่วน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามา
บ่บ่บ่แก้วเก็บได้อีหลีเดี๋ยวแก้วจะไม่เบิ่งเด้อ
ไปไปไปเอามาเบิ่งกันน่ะ
ไอ้หลีเด้อ
ไปขอกล้วย
อากับปากมึงเอ้ยหมาบ้านพ่อบ้านแม่มึงสิมาแลนเบาเป็นบาทนี่ผู้ใดพามาหมามันก็มีแต่เฮาจนตัวมันสิมาแลนเบาเป็นทุกคนจังไหนแม่นบอ
ขอกล้วยว่ามันต้องเป็นสีเหลือง แม่ไปเบิ่ง ว่าสีเหลืองหรือสีไหน
เออหรือเจ้าเป็นหมาเตี่ยมา
มาแล้ว
พ่อใหญ่พ่อใหญ่หมาผู้ใด
เหลืองหมาจะได้อีกเหรอ
เอา
มาแล้ว
พ่อใหญ่
อะไรเหรอ
ลูกของเจ้าไปได้มามาแต่ใสกัน
มันมาไปเก็บได้ตั้งแต่ทั้งผุดมา
เจ้าหูจักบ่วาวดวงนี้เป็นวาวขององค์พญาพินทอง
ไม่รู้สิ
เป็นโอรสของเจ้าพ่อผู้อดลข้อขาดบนเฮียน
นะ
เดี๋ยวก็เชิญพระโอรสมาเบิง
ไปจบอนุบาลปสองเออ
พระโอรส
มาได้อามา
ยังมันก็เด้งดึงดีใช่ปะ
โอ้ย
มา
จะเป็นบูจักอย่างเนาะม่อมฉันพ่อว่าวแล้วพระเจ้าค่ะ
ว่าอยู่ใส่ล่ะฮะ
นั่นเด้นั่นเด้
ปาด
วาวพระองค์คักคัก
เด็ดเดียวเด็ดเดียวเด็ดเดียวหมูแดงหมูแดงหมูแดง
ว่าเขาอีหลี ฮะอยู่กับผู้สาวพร้อมบ่เป็นตาผู้งามบ่ไปเบิ่งกันนะผู้สาว
ใส่สูทสีเขียว
ผู้สาว
ผู้ใดเอิ้นวะผู้บ่าวแท้ได้เสียงผู้บ่าวอาจ้า
ว้ายว้ายว้ายอามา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 
โอ้ยยอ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 
โอ้ย
เดินยังบาด
เขาตื่น ตื่นมา
โอ้ย
คน
มาจังไหนเดี๋ยวนี้
เอา
บ้านบ้านบ้านเมืองเขาก็ว่าไอ้นี่ละงามกว่าหมูน่ะ
โอ
เฮ้ย้เฮ้ยอันจะเป็นตามาถึงของจะเป็นดูพิษ
ย
ดูถูก
ดูถูก
โอ้ยบอก
โอ้ย นี่บ่อามาตย์เหรอ
ฮะ
ที่เขาซาเขาลือเหรอไหม
ตายตั้งแต่พระองค์
เจ้ามางามบ่
อีนางหนามา
เออแมนแมนแมน
โอ้ยโอ้ยข้ามกันนามา
เอา
สองข้ามกันนามา
มันแบบนี้
เห็นว่ามันหนามาแบบนี้เนาะหมีมันใหญ่จะได้สิเบิ่งบ่
เว้ย
แล้วแล้วสิเบิ่งทั้งดาบ
อย่าเด้อหลานน่ะหมีใหญ่ได้ย้ายก็ได้เด้อเห็นว่าพูด
แม่นบ่ยาย
พูดน้อยๆกับหมีใหญ่คือหลานนี่เนี่ย
หมีใหญ่บ่ยาย
จ้า
ใหญ่มาสุยางมาเฮาเนาะ
วัดเท่านั้น
ไอ้บ่ธรรมดานี่ล่ะมองขายของ
โอ้ยเอาละ เอาเอาขึ้นมา
อะอุ้ยอันนี้มันเป็นวาวแก้วแม่
เอา
แก้วเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
เอาเกี่ยวเจ้าไหนอยู่นี่
เจ้าเป็นผู้ใดเจ้าจะมาตัววาวเจ้าฮะอุ้ย
นี่นั่งหนามา ฟังเราให้ดีนะ
ฟังฟัง
เล่านี่คือพระโอรสปิ่นทอง
ฮะ
ในละพระโอรสปิ่นทองรีบทำความเคารพ
แม่ แม่
พอแล้วเป็นทอง
แม่แม่ยืนขึ้นยืนขึ้น
พอแล้วเป็นทองนี่ดีป่ะ
ยืนขึ้น
ข้อขาดในสูอ่ะ
นั่งลง
ยาย
จ้า
พอแล้วเป็นทองคือรอเถอะวะ
แม่นแล้ว
เอ๊ะ
สมกันละหลานยายก็สวยที่สุดในโลก
แม่นบ่
จ้า
พออะไรเป็นทองอันผู้ผู้ได้ยินฉายาข่าวเรื่องเบิดเบิดเมืองมาพอเอารถเป็นทองผู้มักชักว่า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 
แมนมา แลนวาว
จ้าว่าสิขาดผู้มักแลนว้าว ข้ารถเป็นห้องผู้มักแลนเบา สบายบังคับมีขาจะได้พี่
เฮ้ยนะโอ้ย
บังคมตำ
และในตอนนี
ตอนไห้นล่ะ
ตอนนี้ล่ะจะเป็นทอง และในหัวใจอีแก้วหูแล้วว่าเพิ่นเป็นไผ
ผู้ใด
แต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแกง
ทางใด
แก้วสิลองได้เสแสง
เออ
ทำหัวแข็งบ่ยอมถอน
มาสั่งเป็นแบบนี้
ต้องรับปากสะก่อนเด้
รับปากยังอีกอันที่นี่
ต้องรับปากสะก่อนต้องคำแก้วนี่เว้าสิเอาให้ดอกส่งคืน
เฮ้ย
บ่ตกลงสิถิ่มเบาดอกไส้เพลินเงียบงัง
หากว่ามึงเอ้ย
บ่เสือลองว่าเป็นหยังอย่ายังใจอีนางแก่
ออกว่าสักไหนดอก
มาเลย ท่านอยากได้เว้าขึ้นอีหลีนี่ต้องให้คำมั่นสัญญารับปากกับแก้วก่อนได้ว่าพี่คะ
ได้ เจ้าอยากได้ยังนี่เจ้าบอกเข้ามาเลย
อีหลีว่าพี่คะ แก้วแก้วอยากจะให้พ่อแล้วนี่ไอ้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนะโอเคว่าพี่คะ
โอ้ อีแก้ว มึงทั้งสามหาเสือเหลือเกินเหรอ
สร้างว่าเตรียมตาราง
อ่ะมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คำพูดคำจาเนี่ยฮะ
มันมันได้หลายหาวอยู่มันอยากนอน
เถียงคำโมตกฟ้า
อาเจียงก็ไม่รู้มา
หยุด
อายุ
นั่งลง
มึงบอกแบบนี้ฮะ
นางลง
มึงไม่อยากกูคอขาดดิฮะ
เออ
อ่ะ
โอ้จะถือซา
บ่ขาด กะลองเบิ่งที่ละพระองค์ ระวังข้ออีแก้วขาดก็ว่าพระองค์ขาดอันนั้นไม่สิขาดก้อนกันสิขิงมันนั่งมัน
โอ้ ลาลาลาแก้วนามาก่อนค่ำหีดำปื้อปื้อ
พระโอ๋จะได้อามา
อันนี้ก็จะเป็นเบาน้ำผีบ้าว่าเป็นเนาะ
ว่าจะไหนเลย
ย่องมาแต่ตัวอีหลาผู้งามจังสันอีหลาสาวนางงามจังสี่เบ้าว่าเป็นสันบ่
ฮะ ย่องจะไหนเบิ่งหน้าย่อง
ตัวมันตัวมัน
โอ้ย่องเอาวะดิ
ยายเขาเอาเอียงกันยาย
อีผู้ให้
เฮ้ย
ประกอบใส่หน้าผากปุ๊บ
คนยิ่งลุกเบิด
สิไม่อีผู้หายจะไหนอีหลาสาวนางงาม
โอ้ยมันก็ขัดใจเนาะ
จะลอยมาประขาดทิพย์ซะ
น้องสาวคนงาม
จ้า
ต้องกับคนลุก เอาเอาขึ้นมาเร็ว
อะ
ขอเบาขอเบา
เอาขึ้นจังไหนละปากก่อนแม่
เอา
สิสัญญาบ่
เอาสัญญากันเดี๋ยว
เออ
ฟังเด้อ
จ้า
วันที่สามสิบกุมภา
หืม
พันธ์
สามสิบกุมภา
แม่
มันบ่มี
ตัวมันยังว่าเนาะ
ยาย
ไปจังไหน
มาบังเลิกบังยามให้ให้หนูเนี่ย
หยุด หยุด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 
สามสิบกุมภาพะนะ
หลานสาวผู้ขามีผู้เดียวสต็อป พระอาญาผู้พ้นเข้าพ้นสิ
ไม่ใช่อีกวัน
แต่ขออนุญาตเบิ่งเลขเบิ่งย้ำ ท่านพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
วันที่สามสิบกุมภาพันธ์ดีบ่
ดีตัว
ขอไล่เบิ่งก่อนเด้อ
สามสิบกุมภา
เอาอะไรเบิ้ง
ทิศพุธเสาร์ศุกร์เสาร์หงายแก่
เออ
จันทร์พฤหัสเที่ยงแท้อังคารข่อยคำลง
เออ
กาจับลักเกียนหักกลางทางนกยางพาไป เลขสามเนี่ยเป็นเลขดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เออ
เลขศูนย์เป็นเลขเบิดข้อเบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย
เออ
วันที่สามสิบกุมภาเป็นเรื่องดียามดีชัยโย
แม่น ฮ่า
เอาเข้าแถว
ไปอีก
เข้าแถว เข้าแถวเข้าลง
สามสิบกุมภาเด้อมาหาเด้อมาหาเด้อเจ้าจะได้ผัวแล้วเด้
ค่ะ
เอาเลย
เอาอย่างอีก
ทหาร ได้ยินมาแล้วเด้อ
ได้ยินแล้ว
เป็นพยานเด้อ
แม่
สามสิบกุมภามาหาเด้อ
มาหาแท้
บ่มาหาตายเด้
เออ
มกรากุมภามีนาเมษา ไอ้มกรากุมภามีนาเมษา
เอา
เอาละ
เอาขึ้นมาบัดนี้เบา
เดี๋ยวจะเป้า
ไม่ยังอีกบัดนี้
หอมแก้มแก้มจักบาทหนึงก่อน
ว้ายอย่าว่าหอมแก้มพะละ
หอมโลด
โอ้ย
ไม่ได้ว่าขึ้นหอมโลด
โอ้ย โอ้ยเอาละ
แม่ ให้หอมบ่ ให้พ่อร้อนหอมบ่ ขอเสียงนะ <laughs> วัดสนาม
โอ้
ให้อีแก้วล้วนๆ
เอาพระองค์ฉีดน้ำหอมแล้วล่ะ
บ่คิดว่าไทยอุบลนี่สิมักพี่บ้าซะเลยเด้อ
เอาเพิ่นมาของแปลกเนาะ
มาของแปลกบ่
แม่
เอามาหอมทำแม่บ่ได้เด้อเบาดิ
โอ้ยเนาะ สาธุเด้อบัตรศีลวันพระใหญ่ผู้ขาบาปเด้อพี่น้อง
หอม หนึ่ง
โอ้ยเนาะ
หนึ่งสอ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 งสาม
กินเพี้ยตัวหมาอย่างดี
เอามาทางโน้น
ได้แล้วโอ้ย
เอามาเอาไปเอามาหอมบ่พระองค์
หอมหอม
หอมแบบไหน
หอมคือขี้นี่ละ
อย่าลืมเด้อหมอ
บ่ลืมดอก
มาหาเด้อ
เนี่ยมา
อันไหนล่ะพระองค์
ทั้งที่รู้ว่าสามสิบกุมภาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง
นี่แหละครับว่าคนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเกียร์
เว้ยเนาะ
จำไว้เด้อสามสิบกุมภา
จ้า
รับรองได้ผัวลูกพญาเท
<laughs> ดีใจจังเลย
ละซ้ำตัวคนหนามาเสีย ดอกมันยัง มันบ่สมเวียงหวังเบิ่งคือนอผีบ้า ให้เบิ่งดินกับฟ้าหงกับกาดอกคนเฮา ฝันเอาเด้อ ละฝันโอ้ยเนาะ ฝันเอาเด้อหมู่เจ้าเพียงคำเบา บ่ใส่ใจเอ้ยนอ โอ้ยนอ
พารถ
ไม่ยังอีกบาดที่
ยังติดมา
อยู่ไสล่ะ
นี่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 
คือบ่มีหยัง
นี่แม่เจ้าเห็นอยู่
ไส โอ้ย โอ้ยหนีจากมันก่อน
พระยาสิขพูดเจ็บ
อันตรายซะเหลือเกิน
จะห้าแต่นอ
แก้วหน้ามาฝั่งห่วงเงียงเสน่หาผู้ฟังเอ๋ยปรารถนาพระโอรสประปิ่นทองมาเคียงสอน
แง่
อ่อนซ่อนเดบอดูหลังสังขารโตแปลกประหลาดโตแม่นคนหัวแม่นมาสังหารกาเอื้อมไปดาว
เนี่ยถ้าไม่ได้กินจ้อย